สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ เหียแตกยางตายเลยพี่น้องปีนต้นไม้ขึ้นมาเหมือนกัน ต้นแก่ครับนี่ เสียเปียกเบิด <laughs> ฮ้อนไหล เขาไม้ไม้ครับพี่น้องไต้ไฟคือเก่าแล้วแต่ว่า เป็นต้นแก่ครับ เดี๋ยวเอาไปเบิ่งพี่น้องนี่ ปลาขึ้นดีดี เป็นปลาโดแต่ว่าขึ้นเร็วบ่รู้ว่าจะยิงทันหรือบ่ทัน เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาขึ้นใต้ตุ่ม แต่ว่าขึ้นเร็วครับ นี่ละไฟมันไฟครับนี่ ไต่ไฟคือเก่าครับ มองเคยยิงอยู่นั่นอยู่ซื่อ ทางหน้านี่เป็นต้นไทร เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิยิงทันบ่ ปลามันมีแท้ละปลาโดครับ แต่สิตบ คือตัวบ่ใหญ่อยู่ รุ่นกำลังขี้ดื้อขี้ดื้อนี่แหละ ไปติดตามพี่น้องเดี๋ยวขึ้นยางก่อน ถ่ายพอท่านแท้ๆพี่น้องเลย ปลาขึ้นเร็วอย่างไรเบิ่งครับ เบิ่งเพียง โอ้ยตัวบ่ใหญ่เลย ปลาโดรุ่นแขนรุ่นกิโลนี่ละมั้ง ยิงบ่ทันเลยเบิ่งกันโอ้ย โอ้ขึ้นเร็วครับ หังว่าแล้วพี่น้องเอ้ยมันสิทายบ่ทัน <laughs> โดนอยู่ครับ ตัวบ่ใหญ่ดอก ว่าแล้วว่าแล้วมันสิทายบ่ทัน โอ้ โอ้ยตัวป่าไม่เสร็จ <laughs>
โลครึ่งโล เกือบโล
โอ้ย
ดิ่งซะเต็มที่
ขึ้นจังจรวดพี่น้องเอ้ยขึ้นเป็นร้อยเที่ยแล้ววะมันของยังเหรอลูกดอกวะ
เพิ่งได้ยิงบ่
ฮะ
เพิ่งได้ยิงเนี่ย
เพิ่งได้ยินนี่แหละ เลียถาตัวใหญ่อยู่นะมัน ไม่ของยังหรอวะ เดี๋ยว ลูกดอกติดเออหลุดอ่ะ อ่าเอาเอาขึ้นเนี่ย <laughs> ว่าแล้วจะตายว่าท่านพี่น้องเอ้ย แซกมาพอดีบัด เออ ตัวสี โฟโล่บ่พ่ออยู่นั่นอ่ะ
ประมาณนี้
อืม บดเอาใส่ถุงปุ๋ยเลยเห็นถุงปุ๋ยบ่ เอาลงดินบดไอ้ลูก แกะลูกออก เออ <laughs> ตัวท่านดีพี่น้องทายว่าท่านแต่ ยิงก่อนเลยเหรอ ใส่โลกลัวครับ หลานมาพอดีพี่น้อง
อยากมาพอดียิงพอดี
<laughs> ยังมาพอดียิงพอดี ตั้งโดนเขาจะได้ยิงขันบ่ฟันออกบ่ได้ยิงเด่นลงไปฟันไม่เด่น
นั่นบ่
แม่นพูดเหรอจ้างฟางเลยพุ่น
ฟันไม่
เออลงไปขึ้นต้นพุ่นฟันทางลงจนมา อ่ะตัวน้อยก็ยิงคือเก่าเลยพี่น้อง มันหลายตัวครับนี่ขึ้นปัจจรวดครับนี่ปื๊ด มาแล้วมันสิทายว่าได้วะ <laughs> ต้องใจมันต้องยิงก่อนอยู่แล้ว โอ้โหแม่ขึ้นอยู่กลางพุ่นพี่น้อง ขึ้นอยู่กลางเสือพี่น้องเฮ้ย
อ่ะ
ใส่ลูกหรอวะ เออเอาหันน่ะเดี๋ยวเสาดอก ไปเข้าไม้ต่อพี่น้อง มาพี่น้องมา มาเบิ่งต่อครับ <laughs> เอาว่าแล้วมันติทายบ่ได้วะ มันขึ้นเร็วจังจรวดอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ยิงพอดีครับหลานมาพอดี แซกมาซิดเบ็ดครับ ซิดเบ็ดมันขนาดได้เพิ่นนี่ เดี๋ยวคอตัวนึงปลาดูสองตัวแล้วมาเอาตะสังไปสั่ง เอาไปใส่ถุงปุ๋ยไว้อยู่รถแล้ว บอกเอามาพี่มาเอามาบุญ อาจจะมาแซ่ไว้เจ้านี่แหละ ปลาโดตัวยิ่งมากิน เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันพี่น้อง มันมีหลายตัวครับมีแต่รุ่นโลกน้อยๆนี่แหละ รถเอียงแล้ว มันขึ้นเร็วพี่น้องมันทายว่าท่าน ถ้าจะทายไปเลยจักมันจะขึ้นยังไง พูดอะ ปลาขึ้นหลายๆยิ่งทีเดียวไม้แตกเลยพี่น้องเลย แต่ว่ามีแต่ปลาโดด ใส่โลกลัว บ่มาขึ้นอีกเลยโอ้เดียเสียเลย กิโลสี่ครับตัวนั้น สิพาลงแล้วพี่น้อง สิได้เตรียมเดียวทีเดียวเบิ่ง <laughs> ช็อตยิงก็บ่ได้ครับ ปลามันมีแต่ตัว บ่ทันใหญ่พี่น้อง ใส่กำลังกินนะว่าไอ้ กิโลกว่า พูด ผูกไว้พุ่น ไปพี่น้องลงซะ เตรียมเดียวนี่แหละ ไปพอกันข้างล่างเลยครับ มันตายแล้วติ ยิ่งเทียวไม้แตกเลยพี่น้อง สั่งมัด แม่นลิติกิโลสี่ โอ้ มันสิหาตัวนี้ เกือบหาตัวนี้พี่น้อง ว่ามันสี่โมง ยังต่อ ใจขาดเลย โอ้มัดดีเถอะวะ โอ้บ้านใจ ใส่กำลังกินพี่น้อง บ้านใจครับ แตกเป็นเครื่องอยู่ตรงถุงมัน ไปแต้มเดียวเนี่ยพี่น้องมือนี่ หนึ่งแต้มแบบไข่กอบ่เฝ้า ยิ่งทีเดียวเรียบร้อยดีพี่น้อง พูดครับมอง วางนี่แหละ ขึ้นดีดีขึ้นแต่ว่าขึ้นเร็ว ไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพอกันไหม สวัสดีครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับ